สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่าโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ เครื่องดื่ม เอ็ม สตอร์ม
กระทรวงพลังงานส่งสัญญาณนะครับว่าหนึ่งตุลาคมนี้ยังคงปรับขึ้นราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนนะครับห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมอย่างต่อเนื่องนะครับตามมติของกบง.ก่อนหน้านี้ครับ วันนี้นะครับทางผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานสุเทพเหลี่ยมสิริเจริญนะครับบอกว่ากระทรวงพลังงานจะปรับขึ้นราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนอีกห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นรอบที่สองในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับโดยจะมีผลทำให้ราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนปรับขึ้นเป็น สิบเก้าบาท สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วนะครับเท่ากับว่าปรับขึ้นมาแล้วหนึ่งบาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นการปรับขึ้นโดยอัตโนมัติตามมติของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.ที่อนุมัติปรับขึ้นได้เดือนละห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม สำหรับในส่วนของการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับให้รับสิทธิ์ซื้อ แอล พี จี ราคาเดิมอยู่ที่ สิบแปดบาท สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมนั้นนะครับปรากฏว่าปัจจุบันมีผู้สมัครใช้สิทธิ์น้อยนะครับเพียง หกหมื่น คนเท่านั้นเองจากผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด เจ็ดล้านหกแสน คน โดยเริ่มใช้สิทธิ์ไปแล้วจริงก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นเอง สาเหตุที่มีผู้ใช้สิทธิ์น้อยนะครับเพราะว่าราคายังปรับขึ้นไม่มากก็เชื่อว่าหากขึ้นราคาเป็นเดือนที่สามหรือเท่ากับว่าปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็อาจจะทำให้ผู้มีรายได้น้อยสมัครเข้าใช้สิทธิ์กันมากขึ้นเพราะว่าหากเปรียบเทียบเป็นราคา แอล พี จี ขนาดถังละ สิบห้า กิโลกรัมก็จะเท่ากับว่าปรับขึ้นเดือนละ เจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อถังนะครับหากปรับขึ้นสามเดือนก็เท่ากับว่าจะปรับขึ้นถึง ยี่สิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งถังเลยทีเดียวนะครับ ขณะเดียวกันครับวันนี้กระทรวงคลังนะครับก็ส่งสัญญาณเช่นเดียวกันว่าเตรียมเสนอนะครับการปรับลดภาษีสินค้านำเข้าฟุ่มเฟือยนะครับในที่ประชุมครม.สิ้นเดือนหน้านะครับโดยบอกว่าต้องการที่จะรองรับการท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นครับ ปลัดกระทรวงคลังอารีพงษ์ภู่ชอุ่มนะครับบอกว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เร่งรัดให้กระทรวงคลังสรุปแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวช้อปปิ้งพาราไดซ์ผ่านหลายมาตรการด้วยการลดภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มีการซื้อสินค้าในช่วงปลายปีมากขึ้นนะครับแต่ก็ยอมรับว่าการลดภาษีแต่ละตัวจะต้องศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับส่วนต่างๆโดยเฉพาะสินค้าเสื้อผ้าเครื่องสำอางนะครับแต่รายได้จากการท่องเที่ยวก็จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอีกทางหนึ่งรวมไปถึงการส่งเสริมการค้าตามแนวชายแดนด้วยการเพิ่มวงเงินการถือเงินสดข้ามแดนสำหรับการค้าการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับคาดว่าจะเพิ่มความคล่องตัวให้กับการค้าการลงทุนและก็จะส่งผลทำให้การค้าตามแนวชายแดนมีการเติบโตสูงนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเตรียมสรุปตัวเลขการลดภาษีและก็แนวทางต่างๆต่อที่ประชุมครม.ภายในสิ้นเดือนหน้านะครับเพื่อรองรับฤดูกาลท่องเที่ยวช่วงปลายปีที่กำลังจะมาถึง แต่ขณะเดียวกันนะครับทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคคุณสมชัยสัจพงศ์นะครับกลับบอกว่าการลดภาษีนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นต้องเร่งทำในช่วงนี้นะครับเพราะสามารถเก็บไว้เพื่อเจรจาต่อรองในเวทีเปิดเสรีการค้าระหว่างอาเซียนและก็ อี ยู ได้ โดยในกรอบของการเจรจาการค้าเสรีระหว่างอาเซียนกับ อี ยู นะครับก็มีการเจรจาเพื่อให้ลดภาษีนำเข้าสินค้าหลายรายการซึ่งรวมถึงสินค้าที่จัดอยู่ในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยเพื่อสนับสนุนการค้าเสรีระหว่างสองภูมิภาคนี้ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับหากมีการเปิดเสรีการค้าระหว่างสองภูมิภาคจริงอัตราภาษีนำเข้าก็จะลดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจไม่จำเป็นต้องเร่งลดภาษีนำเข้าสินค้ากลุ่มฟุ่มเฟือยในขณะนี้ได้นะครับแต่สามารถเก็บรายการสินค้าเหล่านั้นไว้เจรจาต่อรองกับ อี ยู ต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับที่ประชุมครม.วันนี้ก็เห็นชอบในการตั้งสายการบินขึ้นมาอีกหนึ่งสายเป็นสายการบินต้นทุนต่ำนะครับที่ชื่อว่าไทยสมายแอร์เวย์นะครับจะบินทั้งในและต่างประเทศระยะการบินไม่เกินสี่ชั่วโมงครับ รัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับบอกว่าวันนี้ที่ประชุมครม.ได้อนุมัติตั้งบริษัทไทยสมายแอร์เวย์จำกัดซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเป็นผู้ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับวงเงินลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ในขณะที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็กำชับให้การบินไทยต้องแบ่งกลุ่มตลาดของสายการบินไทยและก็ไทยสมายแอร์เวย์ให้ชัดเจนนะครับรวมไปถึงต้นทุนในการดำเนินงานด้วยก็ต้องแยกออกจากการบินไทยให้ชัดไม่ใช่ค่าใช้จ่ายรวมไว้กับการบินไทย แหล่งข่าวจากกระทรวงคมนาคมบอกนะครับว่ารูปแบบธุรกิจของไทยสมายแอร์เวย์จะดำเนินธุรกิจภายในประเทศและก็ระหว่างประเทศระยะการบินไม่เกินสี่ชั่วโมงนั่นหมายความว่าจะบินทั้งประเทศในอาเซียนจีนและก็อินเดียโดยตำแหน่งทางการตลาดเป็นสายการบินภูมิภาคบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานดีเยี่ยมใกล้เคียงกับการบินไทยเชื่อมต่อกับสายการบินไทยนะครับส่วนกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นลูกค้าที่เชื่อมต่อจากสายการบินไทยสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลูกค้าจุดต่อจุดของไทยสมายสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รูปแบบนะครับของราคาบัตรโดยสารนะครับบอกว่าถ้าเป็น บัตรโดยสารชั้นประหยัดระหว่างประเทศจะต่ำกว่าสายการบินไทยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เส้นทางภายในประเทศชั้นประหยัดจะเท่ากับสายการบินไทยชั้นประหยัดนะครับส่วนชั้นธุรกิจก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เท่าของชั้นประหยัดนั่นเองครับ สู่ประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
รัฐบาลเร่งหารือถึงแผนในการหาเม็ดเงินที่จะนำมาใช้จ่ายในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะเริ่มดำเนินการในเดือนตุลาคมนี้ คาดใน หนึ่งถึงสอง วันจะได้ข้อสรุป ขณะที่ธกส.ตีกันสำรองจ่ายจำนำข้าว เหตุต้องสำรองสภาพคล่องเพื่อใช้ในสินค้าเกษตรอื่น จี้รัฐบาลตั้งหน่วยงานกลางคุมการใช้จ่ายธกส.เดินหน้าจ่ายเงินชดเชยชาวสวนยางนำร่อง สาม อำเภอจังหวัดนครศรีธรรมราช วงเงิน สิบห้า ล้านบาท คาดใช้ระยะเวลาดำเนินการจ่ายพร้อมกัน สี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ วงเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทใน หนึ่งถึงสอง เดือน ล่าสุดมีเกษตรกรลงทะเบียนแล้วทั่วประเทศรวม สี่แสน ราย คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน ปรับเพิ่มอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของน้ำมันดีเซล หกสิบ สตางค์ต่อลิตร ยังคงทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ส่วนน้ำมันประเภทอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ขณะที่กองทุนน้ำมันยังมีฐานะสุทธิเป็นบวกกว่า ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท กลต.เซ็น เอ็ม โอ ยู สิบสาม องค์กรร่วมให้ความรู้การวางแผนการเงิน หลังผลการศึกษา เอ ดี บี ชี้ชัดคนไทยออมน้อยไม่ลงทุน ส่งผลเงินไม่พอใช้หลังเกษียณ ด้านสมาคมบจ.ชี้ความเข้าใจเรื่องการลงทุน ช่วยเป็นภูมิคุ้มกันในช่วงตลาดหุ้นผันผวน จากการไหลเข้าออกของเงินต่างชาติ โค้กจัดแคมเปญล่าสุดต้องซ่าต้องกล้าส่งโค้กให้ กระตุ้นตลาดเครื่องดื่มน้ำอัดลมให้คึกคักมากยิ่งขึ้น ด้วยการประทับชื่อเล่นและคำชมบนกระป๋องและขวดโค้ก สองร้อยห้าสิบ ล้านกระป๋อง ซึ่งมีอยู่ แปดสิบ ชื่อและกว่า สิบ ข้อความดีๆ ใช้เงินลงทุน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท คาดทั้งปีรายได้รวมของโค้กจะมียอดขาย สามหมื่น ล้านบาท
วันอังคารแบบนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปรับคำแนะนำดีๆจากกรุงเทพประกันชีวิตเกี่ยวกับการออมและการลงทุนในช่วงรอบด้านการเงินครับ
สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
การวางแผนทางการเงินเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงฮะ
คุณโมไนเคยนะคะอ่านหนังสือนะคะเรื่อง The Secret ไหมคะ
เคยครับโอ้เป็นหนังสือที่ผมชอบมาก
นะชอบนะจริงๆแล้ว The Secret นั่นก็มาจาก Meta Secret ใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะนะเราก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาเชื่อในกฎของการดึงดูด
อืม
อืมนะคะดังนั้นท่านผู้ชมนะก็คงมีหลายๆท่านนะคะที่ได้อ่านหนังสือแล้วนะคะแล้วก็คงจะเชื่อในกฎของการดึงดูดเช่นเดียวกันนะคะก็บอกว่าในเรื่องของกฎของการดึงดูดเนี่ยนะมันก็สามารถนำมาใช้ชีวิตของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตของเราในทุกๆวันนี้นะคะดังนั้นกฎของการดึงดูดวันนี้นะคะก็เลยจะมาแนะนำว่าเราก็น่าจะนำมาปรับใช้นะคะกับในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะเพื่ออนาคตในชีวิตของเราด้วย
ครับ เราจะทำได้ยังไงฮะเอาแบบเป็นรูปธรรมเลยนะครับ
ใช่นะดังนั้นเราบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าท่านอยากจะวางแผนนะคะเพื่อ การเกษียณท่านอยากจะวางแผนนะคะเพื่อ เรื่องของครอบครัวนะคะวางแผนสำหรับครอบครัวของทุกท่านเนี่ยนะคะหรือว่าแผนการศึกษาของลูก
ครับ
หรือว่าวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะคิดในถึงเรื่องของนะสร้างภาพก่อนนะ
อืม สร้างภาพ
สร้างภาพและดูเป็นเหมือนกับว่า
ต้องทำไงครับ ต้องดูสวยหล่อหรือยังไง?
และดูเหมือนกับว่าโกหกหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคำว่าสร้างภาพเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นแปลว่าการโกหกนะคะแต่ว่าเราจะต้องสร้างนะจินตนาการของเราออกมาเป็นภาพืซะก่อนว่าเราเนี่ยนะคะต้องการอะไร
เออ ครับ อ ม ครับ
นะคะอย่างเช่นสมมุตินะคะว่านะในเรื่องของตอนเกษียณเนี่ยนะคะเราอยากจะมีความสุขสบายแบบไหน
ครับ
นะเราอยากเป็นเหมือนใครนะคะเขาก็บอกว่าเราจะต้องจินตนาการถึงคนคนนั้นอืม
ผมจินตนาการว่าผมยืนอยู่ริมชายหาดกับคฤหาสน์หรู ๆ พร้อมรถสปอร์ตอีก หนึ่ง คันครับ
อ่านะคะเขาบอกว่านะคะในเรื่องของถ้าเราเราสร้างภาพเราจินตนาการแล้วเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะดึงดูดกับสิ่งที่ที่เราคิดอยู่ตลอดเวลานะแล้วเวลาเราเราเราคิดถึงอะไรเนี่ยนะคะอยากจะให้คิดถึงในทางที่เขาบอกว่าคิดถึงแต่ในทางที่ดีๆอยู่ตลอดเวลานะมันก็จะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้าหาตัวเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะดังนั้นเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเราคิดว่าเราต้องการอะไรแล้วนะคะเราจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสเราดึงดูดนะสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้เราเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเราจะมีสติในการที่จะทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นเช่นสมมุติว่าเราต้องการวางแผนการเงิน
อืม ครับ อืม ครับ
นะดังนั้นเราจะมีสติในการในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ณ ปัจจุบันเลย
ใช่ถ้าเราต้องการเป็นคนคนนู้นที่มีความสุขในอนาคตถ้าเราจะต้องการมีบ้านมีรถ
ครับ
ดังนั้นเราจะมีสติในการวางแผนค่าใช้จ่าย อืมดังนั้นถ้าอย่างเช่นถ้าเรามีสติในการวางแผนค่าใช้จ่ายเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะบางค่าใช้จ่ายบางอันเนี่ยเราไม่ควรจะจ่ายในตอนนี้เพื่อเราจะได้เซฟเงินก้อนนี้ไว้เพื่ออนาคตของเราข้างหน้านะเวลาเรามีสติในเรื่องของค่าใช้จ่ายเราก็จะเริ่มมารู้สึกว่าเอ๊ะค่าค่าใช้จ่ายบางอันไม่จำเป็นค่าใช้จ่ายบางอันจำเป็นเอ๊ะเราอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะนะจดบันทึกอ่านะคะพอเรามีสติเราอยากจะจดบันทึกดังนั้นอย่างน้อยๆพอเรามีเรื่องนี้แล้วปุ๊บเราสามารถวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเราได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะอยากจะพอเราพอเราวางแผนในเรื่องค่าใช้จ่ายเราจะพบปุ๊บเลยว่าเรามีมีเงินเหลือเราใช้เงินตรงไหนไปบ้างเงินของเรารั่วไหลไปทางไหนบ้างเราก็จะพยายามเก็บเงินเพื่อให้เรามีเงินเหลือเพื่อที่จะได้ดึงดูดไปสิ่งสู่สิ่งที่เราต้องการในอนาคตถูกไหมคะนะดังนั้นก็บอกว่าพอเรามีเงินเหลือเราก็จะเริ่มอยากทำแผนอย่างอื่น
ครับ
พอมีเงินเหลือเราจะเริ่มอยากจะรักใครเป็นห่วงใคร
อืม ครับ
เราก็อยากจะทำแผนประกันชีวิตนะคะนะอยากอยากจะทำแผนประกันทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินของเราอะแหละค่ะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็อาจจะอยากทำแผนในเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะเพื่ออนาคตของตัวเราเราอยากจะทำแผนเกษียณเพื่อตัวเราเองในอนาคตเขาบอกว่านะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเราก็จะได้กัลยาณมิตรเข้ามาด้วยถูกไหมคะเราก็จะได้เพื่อนดีๆ
อืม ครับ ที่ดีมาด้วย ครับ
ใช่ค่ะเพื่อนดีๆก็จะพาเราไปไม่เหลวไหล นะไม่ไปในทางที่ไม่ชอบใช่ไหมคะแล้วเราก็จะดึงดูดทรัพยากรดีๆนะคะนะดึงดูดความพอเพียงของเราเข้ามาเราจะรู้ว่าสิ่งไหนพอเพียงของกับเราสิ่งไหนไม่พอเพียงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ นี่แหละครับ กฎของแรงดึงดูดพอมีปุ๊บ
ใช
มี่ภาพเสร็จแล้ว มีสติ มีสติไปตัดกิเลสได้อีก
ใช่ค่ะ
วันนี้รายการดูธรรมะธรรมโมมากเลยนะฮะ
ดูธรรมะธรรมโมนะคะแต่จริงๆเราก็อยากให้คิดถึงอย่างนั้นนะคะอย่างนั้นอยากให้เหมือนกับว่าก่อนที่เราจะวางแผนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเราต้องจินตนาการถึงภาพซะก่อนนะภาพของความแห่งความหวังของตัวเรานะคะว่าเราหวังอะไรแล้วก็ดึงดูดมันมานะคะแล้วคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วเราจะมีสติเราจะรู้ตัวนะคะว่าเราเนี่ยนะคะนะต้องทำอย่างไรถึงจะได้ไปถึงจุดจุดนั้นนะคะนะแล้วเราก็จะมีการวางแผนอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นลำดับเป็นขั้นตอนตามมาในอนาคต
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นแผนที่ทุกๆครั้งที่เรามาพูดถึงการวางแผนทางการเงินเราก็จะบอกทั้งทฤษฎีขั้นตอนและวิธีการพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
นะแต่อยากจะนะคุยถึงในเรื่องนี้ว่าเออนะอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าเราวาดภาพเราจะมีสติในการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ
อืมอืม และสุดท้ายภาพนั้นที่เรานึกเอาไว้มันก็จะเป็นจริงในที่สุด่นะครับ
ใช
ปิดท้ายที่แอปพลิเคชันในการแชทชื่อดังอย่าง ไลน์ นะครับล่าสุดได้เปิดให้อัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับชื่อว่า สามจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ที่สำคัญนะครับมีฟีเจอร์หลายตัวที่น่าสนใจนะครับหลักๆก็คือวิดีโอคอลที่ทำให้สามารถเห็นหน้าคู่สนทนาได้นะครับแล้วก็มี Snap Movie ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถสร้างคลิปวิดีโอสั้นๆพร้อมใส่ดนตรีประกอบเข้าไปก่อนที่จะส่งให้กับคู่สนทนาได้นะครับอันนี้เฉพาะ iOS เท่านั้น รวมไปถึงยังปรับปรุงความเป็นส่วนตัวแล้วก็ตั้งค่าสำหรับแต่ละโพสต์ในหน้าโฮมได้ด้วยนะครับหรือว่าอาจจะสร้างหรือว่าแก้ไขอัลบั้มรูปภาพส่วนตัวแล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มเพื่อนได้ด้วยที่สำคัญนะครับสามารถลบเพื่อนหรือว่าคนที่ไม่รู้จักที่คุณบล็อกไว้แล้วก็ลิสต์รายชื่อที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายสำหรับสาวก Apple นะครับที่โหลด iOS เจ็ด มาแล้วสามารถรองรับได้แล้วเช่นเดียวกันครับ ต้องถามคุณอุมาพรแล้วก็คุณบรรจงนะฮะว่าไปลองโหลดเวอร์ชั่นใหม่ของ ไลน์ มาหรือยังฮะ